ผมหรือเส้นผมเป็นส่วนประกอบของร่างกายที่ปกคลุมบนศีรษะ ผมสามารถสร้างบุคลิกภาพของแต่ละคนให้ไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับลักษณะการจัดแต่งทรงผม ในความฝันชายหรือหญิงใดฝันว่าได้ตัดผมตนเอง หรือได้เปลี่ยนแปลงทรงผมของตนเองให้แปลกไปจากเดิม ทำนายว่าจะหมดเคราะห์หมดทุกข์ที่เคยเจ็บป่วยหรือเจ็บไข้ก็จะหายเป็นปกติ เลขนำโชคได้แก่เลขหนึ่ง เลขห้า ศูนย์หนึ่ง หนึ่งห้า และหกหนึ่ง ผมร่วงเป็นลักษณะอาการที่เส้นผมหลุดออกจากหนังศีรษะ ซึ่งมีหลายสาเหตุ ในหลักของการทำนายฝัน ถ้าฝันว่าผมร่วงหรือผมหลุดจากหนังศีรษะเป็นหย่อมๆ ทำนายว่าจะได้รับความเดือดร้อนจากการกระทำของผู้ใหญ่ในบ้าน หรือผู้ที่สูงอายุกว่า ถ้าบุคคลใดฝันว่าผมร่วงหรือผมหลุดจากหนังศีรษะ ขอแนะนำว่าให้งดเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสียก่อน เพราะว่าถือว่าเป็นฝันไม่สู้จะดีนัก แต่ถ้าในความฝันเป็นการฝันในทำนองที่ว่าได้รับเส้นผมจากเพศตรงข้าม ทำนายว่าจะได้รับการอุปการะช่วยเหลือจากเพศตรงข้าม ถือว่าเป็นฝันดี อิทธิพลของตัวเลขในการเสี่ยงโชคได้แก่ เลขหนึ่ง ห้า หก หนึ่งหนึ่ง หนึ่งห้า และหกหนึ่ง